สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านในวันนี้อยู่ผม MaiGG นะครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาตามจับโปเกมอนเจนที่ 2 กันเหมือนเดิมครับซึ่ง EP ก่อนเราก็ล้มเหลวไปจับได้แค่หมา 2 ตัวทุกคนซึ่ง EP นี้เราจะต้องตามหาให้ได้ครับเพื่อเราจะไล่เรียงตามลำดับไปเพื่อเราจะไม่งงนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับทุกคนไปโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหนดูซิ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเฮ้ยต้องไปเก็บโปเกตอปป่ะมันเก็บได้ป่ะ หรือว่าต้องรอเวลาผ่านไปอีกถึงจะเก็บได้ ขอดูหน่อยต้องรอไปยังไม่ได้เก็บเลย ต่อมาไปทุกคนตามหา จริงๆแถวนี้มันน่าจะมีเกิดบ้างนะ ผมคิดว่าถ้ามันไม่มีเกิดเราน่าจะทำการเดินทางไปอีกนิดนิดหน่อยๆนะ งั้นก็เรียกซัมมาเซนต้ามาขี่ดีกว่า เพราะว่ามันจะประหยัดอาหารไปด้วยไม่เกิดเลยแฮะ มันไม่เกิดเลยงั้นเราเดินทางไปเรื่อยๆดีกว่าผมคิดว่าถ้าเราค่อยๆเดินทางไปเหมือนเดิมอะทุกคน ไม่ได้มีสิทธิ์เจอมากกว่าเพราะว่าการกุรอมันไม่เกิดอ่ะ ไม่แถวนี้เป็นแถวเขาหินสูงเหรอ อุ้ยแหลก กูเลยแบ็กอีกแล้ว เจอแต่ล่างเนี้ยขออีกล่างได้ป่ะจะไม่ต้องมานั่งวิหาการเนี่ย ไปเลย บินกับพิษ แฟรี่น่าจะได้อยู่ไป ตามมาเซนต้าไปเลยจ้าโอ้ไม่เข้า ไม่เข้าหรือยังไม่ได้ตีอ่ะน่าจะไม่เข้า เลเวลสูงอยู่ปะ โอ้ยเอาว่ะ โอเคปี้ ตีไป เอ้ยเอ้ย แพ้ได้นะแพ้ได้นะไอ้โลแตกเว้ยโลแตกเว้ย โลแตกเว้ย งวบ อีกคนละทีสองที อีกคนละทีสองที จะบูตาย ทำไงดี แต่มันต้าสบายชิวชิวเลย โอเคปี้ ช่วยกัน อย่างนี้ดิวะ โอ้ EP เท่าไหร่ จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจ้ะเบอร์รี่ทิ้งเลย ไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรมันอีกแล้วเบอร์รี่เนี่ย เอาตัวอะไรมาตัวนี้ดิ ไปเร็ว จะ50แล้ว แถวนี้ก็ไม่เกิดนะ แถวนี้เป็นแถวแบบมันน่าจะเกิดบ้างสิ ไม่เกิดเลย เดินทางไปแถวไหนต่อ เฮ้ยมันไม่เกิดอะทุกคนผมว่าเราอาจจะต้อง เดินทางย้อนกลับไปนะเดี๋ยวเราถ้าเจอตัวอะไรกลับมานะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนโอ้โหระหว่างเดินครับมาแล้วครับ ซาเชียนซาเชียนมาคู่กับสมาเซนต้าเลย ไหนวะอยู่แถวนี้นี่ข้างหน้า เรามีสมาเซนต้าใช่ไหมแน่นอนครับเทพคู่หูมันซาเชียน มา ถึงมันจะไม่ได้อยู่ในเจน แต่ก็ลุยเลย ไฟ พ่นไฟเอาดิ พอ เฮ้ยขนาดเวล40ยังเอาอยู่ เอ้ยยังไม่ถึง5 turn เอา Quick Ball ไปก่อน เปลี่ยนเป็นสมาเซนต้ามาแทงค์ดีกว่าจะได้เลเวลด้วย เอาว่ะซาเชียนกับสมาเซนต้าตีกันเองครับ เราเปิดด้วย Ultra Ball เมื่อกี้เราเปิด Quick Ball ไปแล้วโอกาสได้ยากอยู่ Ultra Ball เนี่ยล่ะจะเป็นยังไง หลุด Ultra Ball เนี่ยก็ได้จะพยายามยังไม่ใช้ Master Ball นะทุกคนเพราะผมคิดว่า Master Ball มันเอาไว้ใช้ก็อย่างอื่นได้อยู่อยู่ดีซะระหว่างเดินเดินอยู่ก็มันก็เกิดอ่ะ จริงๆถ่วงเวลาแล้วใช้ Timer Ball ได้นะ ไม่ Timer Ball ก็ Dark Ball โอกาสได้น่าจะสูงอยู่ Ultra Ball ช่วงนี้จะหลุดใช้ Level Ball ไม่ได้เพราะไม่มีโปเกมอนที่เวลสูงกว่ามันเลย เดี๋ยวต้องใช้ยาฮิวเพิ่มให้สมาเซนต้า โอ้ยเทพที่เกิดในรอบหลายวัน ไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ ผมว่าได้เวลาต้องใช้ยาฮิวละ ฮิวไปเลยฮิวผิดตัว ไม่เป็นไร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 ยังทันยังทัน อูฮิว ขอ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ผมคิดว่าเราสมควรจะใช้บอล Ultra Ball มาลุ้นลุ้น ได้แล้วครับทุกคนสามาเซนไอยซาเชียนเลยถ้า เอลไม่เอา ไม่เอา วิวัฒนาการแล้วทุกคน โอ้โหกว่าจะวิวัฒนาการครับแค่นี้ครับทุกคนเราก็จะ เสร็จ achievement เอาละโอเค โอ้ได้ท่าดีด้วยดิ ใช้ท่านี้ไปเลย ขี่ได้ไหมเนี่ย ซานั่งทำงานขนาดนี้ขอยืมขี่หน่อยดิ เอ้ยขี่ได้เอาละสบายอย่างเงี้ยสบาย แต่ช้าช้ามาก ชิบหายตายไป เอื้อ แตก ตายในรอบตั้งนานไม่ตาย กลับไปเอาของทันไหมเนี่ย จุดตายอยู่ไหน โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตบินกลับไปเอาของก่อนทุกคนแล้วจะกลับมาเจอกันครับไป โอเค น่าจะครบหมดแล้วมั้ง ของเกิดเลย เอ้ยรองเท้าหายอ๋อรองเท้าอยู่นู่น ครบละครบละ กระเป๋า โอเค กระเป๋าใหญ่อยู่ข้างหลังครบครบอย่างนี้ครบ พระเจ้ามือมันลั่นไปเอง ก็มือพี่ลั่นไปเองอ่ะ โคตรสวย จับได้ปุ๊บวินาการปุ๊บตายเลย แค่นี้เราก็จะมีเทพถึง2ตัวด้วยกัน เก็บไว้นี่ ส่วนตัวนี้เสร็จแล้วก็เข้าคลังไปซะ จะได้เอาลูกกลับมาเก็บเวลต่อ มีเทพค่อนข้าง2ตัวแล้วนะ ส่งหมีน้ำแข็งกลับไป มาอยู่แถวนี้ได้ไงวะ โอเค ของที่เหลือยังอยู่ครบนะ XP โอเค ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ละ ตัวนี้เลเวล37 ตอนนี้เวลตามคนอื่นไม่ทันนะ ไม่น่าเลย ได้เลย แต่แบบ ได้มาแล้วทุกคนมันได้ซัมมาเซนต้ามาแล้ว เอ้ยซาเชียนกับซัมมาเซนต้าดิ อย่างนี้ก็สวยเลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ได้2คู่หูเทพไง ระหว่างที่เดินทางอยู่นะทุกคนเราก็ได้เจอนู่นด้วยไอ้ยิมพืชนั่นแหละ แต่แบบยิมพืชมันเยอะแล้วเราก็เลยขี้เกียจเข้าไปโดของด้วย เพราะว่าหมู่บ้านมันใหญ่โดของก็แบบเกินกาดเอาแบบว่างๆค่อยกลับมา แต่เป้าหมายหลักของเราก็ยังคงหาไม่เจอนะทุกคน โอ้ยเหลือเครื่องนึง เนี่ยคือการที่เราไม่พกโทเทมติดตัว มันทำให้เป็นอันตรายแบบนี้แหละ แต่ผมว่าเดี๋ยวเราไปเจออะไรกลับมาเจอกันอีกรอบนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ dead air เยอะเกินไป เฮ้ยทุกคนเหมือนจะเจอโปเกมอนที่อยู่ใน gen นี้อีกตัวแล้วไม่รู้จับหรือยังนะไอตัวข้างบนนะเห็นไหม ผมก็วิ่งกลับมาบ้านนะ เฮ้ย จะไหน เอามาดี เอาของ gen ก่อนนะ แล้วค่อยกิกาไนท์เอาไว้ที่หลังนะ ฟอลสวิป ฟอลสวิปโอเค เมื่อกี้เห็นกิกันนะ ตาย มันต้องรีบไปจับกิกาไนท์อยู่ไหน เห็นใน map อยู่แถวบ้าน ไป กิกาไนท์กิกาไนท์กิกาไนท์ นี่ไงกิกาไนท์เท่เท่ชอบ ฟอลสวิป มาดวลกัน เดกิกันเนกิกันไน นี่แน่ นี่แน่ฟอลสวิป เราต้อง Dark Ball ไป Dark Ball อยู่ไหนอะ Dark Ball ถึงจะมันอยู่ใน gen แต่ก็อยากได้ เพราะนั้นมันอยู่ในคลังฉันซะ เรียบร้อย เอาช้อปปี้เข้า อีกนายเวล50เข้ามาแล้วแปลว่าข้างบนเนี่ยมันต้องมีโปเกมอนที่เราอยากได้แต่ว่า มันยังไม่ได้อยู่ในตัวที่เราต้องการเอาไว้ก่อนแล้วกันนะนอน ไปต่อ ถึงจะอยากได้แค่ไหนแต่ถ้ายังไม่อยู่ในเจนมันก็ทำอะไรไม่ได้ ไหนดูซิ จะมีตัวอะไรอีกหรือเปล่ามีตัวอะไรอีกหรือเปล่า ที่จริงถ้าเราไม่เลือกตามจับเจนเนี่ยนะจับง่ายเพราะว่าพวกโปเกมอนต่อสู้ที่ต้องจับมันก็มีหลายตัวไง ไงเอาไงดี เราค่อยจริงๆเราอยากได้ก่อนอ่ะเพราะนั้นลองหาดูไหมอยากเผื่อจะเกิดอีกรอบ ล่าสุดที่จับได้คือบริเวณแถวๆนี้ เดี๋ยวเรารอแถวๆนี้ก่อนนะทุกคนถ้าเกิดมันเกิดแล้วเดี๋ยวเราจะมาอีกทีนะครับ แต่ถ้าไม่เกิดก็ทำไงไม่ได้
Huh?
เฮ้ยทุกคน มันมาอีกแล้ว เอนเต้ แต่ถามว่ารอบนี้เราต้องจำเป็นต้องจับทุกคนเพราะว่าเอนเต้เป็นตัวที่เป็นเทพในเจนนี้ที่จะต้องจับหนึ่งตัวนะ อาจจะเป็นเทพตัวแรกของเจนที่ต้องจับเลย จะเกิดไหนไม่รู้ครับตอนนี้ คือมันเกิดแน่ๆเอนเต้มันขึ้นชื่อมาแล้วแต่มันเกิดตรงไหนไม่รู้ครับ เฮ้ยเห็นละข้างหน้า พอเดินเข้ามาในโซนภูเขาปุ๊บกะว่าจะมาที่โล่งๆก็เจอเอนเต้เกิดเลยเว้ย ถือว่าดวงดีใช้ได้อยู่นะวันนี้เทพ2ตัวเลยนะแต่จะจับได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูอีกทีนะเนี่ยเอนเต้ มาเอนเต้ เบาๆไป เบาๆไปอีกทีไปเอนเต้ จริงๆน่าเปลี่ยนแชงครูสออกมานะ โอ้โหติดเบิร์น โอ้ยตึงว่ะ มันตึงมันตึง ตึงแค่ไหนถามใจเธอดู มา13น่าจะพอแล้วมั้งไม่งั้นมันอย่ามันน้อยไปมันต้องเผื่อไปด้วย เอาไปก่อนเลย Love Ball ก็ขึ้นอันแรกอะนะก็ต้อง Love Ball ไปก่อน อเมริต้าแทงได้อยู่แหละ เอนเต้เหรอเอนเต้ Ultra Ball เอนเต้โปเกมอนจับยากทุกคนเพราะนั้นอาจจะต้องเร่ง speed คลิปในตอนจับมัน มาดูว่าจะจับได้หรือไม่ได้นะ เรียบร้อยครับ Enter Tamer Ball ครับ โอ้โห ใช้เวลาไป 30 turn เต็มๆ ทุกคน นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ เทพตัวแรกของ gen นี้เอนเต้ครอพีสเหลือไรโคกับซุยคุนครับทุกคน ซึ่งซุยคุนเดี๋ยวเราต้องไปดักรอริมแม่น้ำไรโคก็ต้องไปดักรอแถวซาวาน่าทุกคน โอ้ยวันนี้ เหนื่อยกันเลยโปเกมอนเกือบ dead ดีมีน้องจระเข้คอยแบกอยู่ครับทุกคน โอเคแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าดีกว่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในที่สุดเอนเต้ก็มาแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันครับ